นะครับ เดี๋ยว มาเช็คระดับน้ำกันก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าจะเห็นนะครับ ตอนนี้รถเอียง ซ้ายอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ รถเนี่ยระดับ หน้ารถเนี่ยสูงกว่าด้านหลังนะครับ อันนี้คือ ด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวา เราจะมาเลือก control เป็นคู่ๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับ ด้านข้างก่อนนะครับ ผมจะเอาด้านซ้ายผมเอาด้านขวาขึ้นนะครับ ด้านขวาจะเป็นขา2กับขา4นะครับ ก็ดัน control ขา2ขา4ลง ขา2นะครับ ขา4 control ที่6ครับ ดันลงและสังเกตระดับน้ำครับ นี่จะเห็นว่าสังเกตว่าระดับน้ำเนี่ยได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คหน้าหลังกันครับ อันนี้สังเกตว่าหน้าจะสูงไปนิดนึงใช่ไหมครับผมก็จะเอา ในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะเอาหน้าลงแทนนะครับ ผมก็ดึงกลับก่อน ขาหน้านะครับ ก็จะเป็นขา1กับขา2นะครับผมก็จะดัน control 1กับ control 2ไป นะครับ แล้วก็ทำการ control ที่6นะครับ ดึงขึ้นนะครับ เพื่อปรับระดับลง ตอนนี้ระดับน้ำก็ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ดึง control กลับนะครับ สุดท้ายนะครับ พอตั้งระดับรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาตั้งขาที่5ก็คือขาที่อยู่ด้านหน้านะครับ ขาที่อยู่ด้านหน้า ขาที่อยู่ด้านหน้าครับ control ที่5ครับ ดันลงอย่างเดียวนะครับ กรณีดันลงอย่างเดียว และ control ที่6ดันลงครับ ขาที่5จะให้แค่เท้าช้างสัมผัสพื้นแค่นั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวรถหน้ารถเนี่ยมันจะโยกนิดหน่อยนะครับ อันนั้นคือพอแล้ว โอเค อันนี้คือพอแล้ว แล้วก็ดึง control กลับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเสร็จในการตั้งรถนะครับ